สวัสดีครับ ผมเพชรฝ่ายขายครับ กลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับช่อง YouTube เพชรรถเบนซ์วันนี้จะนำเสนอในส่วนของตัว GLC 220 ราคา 3239สำหรับตัวเริ่มต้น เปรียบเทียบกับ GLC 220 ตัว AMG ราคา 3699 มาดูกันว่า 2 ตัวนี้ราคาต่างกันอยู่ที่ 460,000 บาท สิ่งที่ลูกค้าจะได้รับเพิ่มเติมเนี่ยมีอะไรบ้าง เริ่มจากตัวแรกก่อน ในส่วนของ GLC 220D ตัวเริ่มต้น ตัวนี้มาพร้อมกระจังหน้าสีเงิน เสริมโครเมียม ในรูปแบบของไฟหน้า จะเป็นในส่วนของเทคโนโลยีไฟหน้าแบบ LED High Performance ในส่วนของล้อเป็นยางขอบ 18 นิ้ว แบบ Tire Fit ด้านข้างเสริมด้วยบันไดข้างแบบสแตนเลส ตัวนี้ในส่วนของกระจกมองข้าง ด้านผู้ขับเนี่ยจะเป็นปรับลดแสงออโต้กรณีมีคันด้านหลังเนี่ยนะฮะรถคันด้านหลังเปิดไฟสูงมาตัวนี้เขาจะลดแสงให้ ส่วนของตัวด้านหลัง มาพร้อมกับใบปัดน้ำฝนที่กระจกด้านหลังเบาะนั่งหุ้มหนังเป็นแบบ Adigo ปรับด้วยระบบไฟฟ้า เบาะด้านหลังที่ผมนั่งอยู่ตอนนี้นะครับ เราสามารถที่จะพับได้มาพร้อมกับม่านบังแดดด้านหลัง ตัวนี้เราต้องดึงขึ้นไปเกี่ยวด้านบน เป็นแบบแมนนวลนะครับตัวนี้ มาพร้อมไฟเรืองแสงภายในห้องโดยสารเนี่ย 64 สีหรือ Ambient Light นั่นเอง ระบบตรงส่วนหน้าจอเนี่ยเป็นระบบ MBUX หน้าจอขนาด 10.25 นิ้ว พร้อมระบบสัมผัส รองรับในส่วนของ Apple CarPlay และ Android Auto อันนี้ให้ดูในพวงมาลัยของตัว GLC ตัวเริ่มต้นก่อน พร้อมภายในห้องโดยสารในเรื่องของตัวลายไม้คอนโซลกลาง เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างกัน ว่าต่างกับในเรื่องของตัว AMG ตรงจุดไหนบ้าง ตัวนี้ฮะ ไฟเรืองแสงตัวนี้ เป็นปุ่ม Push Start ที่ผมแจ้งไปเมื่อสักครู่ พร้อมกับในส่วนของกาบบันไดเรืองแสง Mercedes-Benz เดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์ครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซี ดีเซล 194 แรงม้า 0 ถึง 100 นี้ทำความเร็วอยู่ที่ 7.7 วินาที ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 217 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีด 9G Tronic เนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นเกียร์แบบใหม่ที่คิดมาเพื่อให้ได้อัตราเร่งที่ดีที่สุด นุ่มนวลที่สุด และที่สำคัญก็คือประหยัดน้ำมันมากขึ้น ตัวนี้นะฮะ จะช่วยในเรื่องของเครื่องยนต์ลดการใช้น้ำมันลงถึง 6.5% ทีเดียว เป็นไงบ้างครับ ฟังความสามารถของเครื่องยนต์ สุดยอดใช่ไหมครับ มาในส่วนของไฮไลท์สำคัญ เราจะมาดูกันครับในเรื่องของความแตกต่าง ถ้าเทียบกับตัว GLC ตัวเริ่มต้น ถ้าเทียบกับในส่วนของตัว GLC AMG ว่าต่างกันตรงจุดไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวด้านหน้าก่อน กระจังหน้าเป็นแบบ Diamond Radiator Grille มาพร้อมระบบ Distronic รักษาระยะห่างคันด้านหน้า ไฟหน้าเป็นแบบ Multi Beam LED ให้ดูกันใกล้ๆครับ มาพร้อมกับขอบแม็กขอบยาง 19 นิ้ว ยางรถยนต์เนี่ยเป็นแบบ run flat พร้อมมีดิสเบรกระบายความร้อน อีกจุดหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดนะฮะตรงนี้คุณผู้หญิงชอบมากในส่วนของระบบ Keyless Go Keyless Go คืออะไร ตัวนี้กุญแจเราแค่กุญแจไว้ในกระเป๋านะฮะ เราแค่ลูบนิ้วตัวนี้รถก็จะทำการล็อก ตอนนี้สะดวกมากสำหรับคุณผู้หญิงเวลากระเป๋ากุญแจรถเนี่ยอยู่ในกระเป๋าไม่ต้องดึงออกมา เวลาต้องการเปิดก็แค่ดึงออก ปุ๊บแค่นี้เอง แต่กุญแจต้องอยู่ในรัศมีนะครับ ตัวนี้คือระบบ Keyless Go ที่ลูกค้าชอบมาก อย่างที่อยากให้เห็นนะฮะเพิ่มเติมขึ้นมาคือระบบ Blind Spot Assist ตัวนี้เขาจะคอยเตือน ตรงนี้จะมีสัญญาณขึ้น เตือนขณะเปลี่ยนช่องจราจร ก่อนนี้ว่ามีมอเตอร์ไซค์แทรกมาหรือว่ามีรถเก๋งเนี่ยเปลี่ยนเลนมาพอดี นะฮะตัวนี้จะคอยแจ้งเตือนเรา ให้เป็นสัญญาณไฟสามเหลี่ยมกระพริบกระพริบแจ้งเตือนว่าให้ระวังเพิ่มความระวังมากยิ่งขึ้น อีกจุดหนึ่ง ที่มาพร้อมระบบ Keyless Go นั่นก็คือระบบ Hand Free Access นะครับ เพียงตัวนี้เป็นระบบเปิดปิดบานท้ายโดยที่เราไม่ต้องใช้มือไปเปิด ตัวนี้นะฮะเราเพียงแค่ยื่นขาไปตรงโลโก้ Mercedes-Benz นะครับเมื่อที่ผมยื่นขาไปแล้วนะครับ ในส่วนของฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ ตัวนี้กรณีที่ว่าเราถือของมาจำนวนมากเนี่ยเราเพียงยื่นขาไป เพียงก็เปิดขึ้นมาเอง แต่กุญแจต้องอยู่ในรัศมีนะฮะตามที่แจ้งเอาไว้ ต้องการปิดทำยังไง ยื่นขาไปตำแหน่งเดิม ยื่นแล้วดึงกลับนะครับ เขาก็จะลงมาโดยอัตโนมัติ ฟึบ ตัวนี้เพิ่มเติมขึ้นมาในส่วนของระบบ AMG ถ้าตัวเริ่มต้น ยื่นขาไม่ได้นะครับ ต้องใช้วิธีเปิดอย่างเดียว เปิดแล้วก็ออกแรงดึงนิดนึง อันนี้อาจจะติดสำหรับคุณผู้หญิง เนื่องจากว่าต้องใช้แรงพอสมควรเหมือนกัน เวลาปิดก็ต้องปิดแบบแมนนวล มันจะไม่สะดวกสบายเหมือนในส่วนของตัว AMG นะฮะต้องเอามือดึงลงมาปิด ให้ดูความแตกต่างในส่วนของตัวภายนอกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมความแตกต่างภายในห้องโดยสารว่าเพิ่มอะไรขึ้นมาบ้าง ให้ดูมุมกว้างก่อนนะครับตัวนี้ ด้านหลัง เดี๋ยวเราไปชมกันด้านหน้ากันดีกว่าเพราะว่าในส่วนของ GLC เมื่อกี้เรายังไม่ดูด้านหน้ากัน ในส่วนของด้านหน้าภายในห้องโดยสาร ตัวนี้ ผมขออนุญาตไล่จากข้างๆก่อนนะฮะ ตัวนี้เพิ่มเติมมาในส่วนของตัวเบาะไฟฟ้า พร้อม memory ด้านบนนี้หุ้มด้วยหนัง นะครับหุ้มด้วยหนังอย่างดี memory ได้3จุด มาพร้อมในส่วนของตัว ระบบเสียงรอบทิศทาง Burmester นะฮะ เบาะเป็นยังไงต่างกับตัวเริ่มต้นยังไงบ้างต่างนะครับ ในส่วนของตัวเบาะนั่งเนี่ยเป็นทรงสปอร์ตหุ้มหนังแบบ Artico พวงมาลัยก็ต่างนะครับตัวนี้ พวงมาลัยเนี่ยเป็นแบบสปอร์ต steering wheel ตกแต่งด้วยหนัง Nappa นะครับ จอที่ผมแจ้งไปเมื่อสักครู่ตัวนี้หน้าจอเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวจอ touch screen นะครับ สังเกตลายไม้นะฮะลายไม้คนละสี ตัวนี้เป็นลายไม้สีดำได้ความเป็นสปอร์ตมากขึ้น ขาดไม่ได้ครับในส่วนของความเป็น AMG นั่นก็คือหลังคา panoramic sunroof ตัวนี้เราเปิดเนี่ยเราสามารถที่จะ เปิดชมวิวได้เลยนะฮะยื่นศีรษะไปข้างนอกได้เลยตัวนี้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับข้อมูลที่ผมนำเสนอไปในส่วนของ GLC 220D ตัวเริ่มต้นกับ GLC 220D AMG ในส่วนของตัวท็อป ราคาตัวเริ่มต้นนะฮะ3239 กับตัวท็อปเนี่ย3699 ถามว่าต่างกัน 460,000 คุณลูกค้าได้แล้วบ้างจากส่วนต่างที่เพิ่มขึ้น 460,000 หลายท่านมองว่า 460,000 เนี่ยคุ้มไหมนะฮะตอนนี้อย่างที่ผมนำเสนอไปไล่จากข้างนอก อธิบายคร่าวๆคือจากด้านนอกในส่วนของกระจังด้านหน้าในส่วนของตัว AMG ที่เพิ่มขึ้นนะฮะ Radiator Grille ตัวนี้ได้ความเป็นสปอร์ตไล่มาด้านข้างแม็กขอบ 19 ดิสเบรกระบายความร้อนเป็นแบบ AMG รวมถึงระบบความปลอดภัยที่กระจกด้านข้างนะฮะในส่วนของตัว Blind Spot ตัวนี้ช่วยในการป้องกันกรณีที่ว่ามีการแซงมอเตอร์ไซค์ตรงนี้ตอนนี้ได้เรื่องความปลอดภัยผมเชื่อว่าหลายๆท่านชอบและสิ่งหนึ่งที่คุณผู้หญิงชอบมากนะฮะตอนนี้ผมเห็นหลายท่านแล้วมองว่าเป็นเรื่องสำคัญในเรื่องของระบบ Keyless Go กุญแจใส่ไว้ในกระเป๋าเราเดินไปที่รถปุ๊บเราสามารถที่จะดึงประตูเปิดเองได้เลยนะฮะไม่ต้องมา ล้วงกุญแจจากในกระเป๋าขึ้นมากดยิงรีโมทรวมถึงระบบ Hand Free Access ด้านท้ายเวลาถือของมาจำนวนมากเนี่ยเพียงแค่ยื่นขาเข้าไปด้านท้ายเนี่ยฝากระโปรงด้านท้ายก็จะเปิดเพิ่มขึ้นมาตัวนี้ช่วยในการเพิ่มความสะดวกสบายตอนนี้คือผมเปรียบเทียบในส่วนของด้านนอกนะฮะพอก้าวเข้าไปภายในห้องโดยสารนะฮะสิ่งที่ได้เพิ่มขึ้นในส่วนของ AMG เนี่ยคือได้เป็นในส่วนของตัวระบบจอดิจิตอลที่ได้ความเป็นสปอร์ตล้ำด้านหน้านะฮะตัวนี้จะเป็นไมค์ดิจิตอลเลยนะฮะรวมถึงระบบในส่วนของเบาะไฟฟ้าคู่หน้าที่ปรับไฟฟ้าพร้อม memory 3จุดรวมถึงในส่วนของตัวพวงมาลัยก็ปรับไฟฟ้าด้วยนะฮะและที่สำคัญสุดในเรื่องของตัวพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัย แบบสปอร์ตท้ายตัดนะฮะในส่วนของด้านบนคอนโซลด้านหน้าก็บุด้วยหนังรวมถึงแผงประตูด้านข้างเนี่ยก็บุด้วยหนังในส่วนของด้านบนนะฮะและที่สำคัญได้ความเป็น AMG เลยก็คือในส่วนของหลังคา panoramic sunroof หลายท่านมองว่าตรงนี้ไม่ค่อยจำเป็นเพราะว่าบ้านเราเนี่ยตอนเนี้ยเปิดมาเนี่ยมันไม่เจอแดดก็เจอฝน ไม่งั้นก็เจอฝุ่น PM 2.5 ด้วยนะฮะตอนนี้ที่หลายท่านยังติอยู่นะฮะก็ขอเปรียบเทียบข้อแตกต่าง 2 รุ่นนี้คร่าวๆเพื่อให้ทางคุณลูกค้าเนี่ยลองดูและประกอบการตัดสินใจ ส่วนท่านใดนะฮะอยากได้ข้อมูลชัดเจนอยากมาลองชมรถตัวจริงอยากทดลองขับเนี่ยติดต่อผมได้ตามรายละเอียดด้านล่างนี้เลยนะฮะแล้วพบกันใหม่นะครับในโอกาสหน้า สวัสดีครับ